สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn ค่ะ วันนี้นักเรียนได้นำหนังสือวิทยาศาสตร์ ป .1 เล่ม หนึ่ง ของอักษรมาด้วยใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะจะอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง ค่ะ ในเรื่องของตัวเราพืชและสัตว์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ เรามาทบทวนอวัยวะภายในของเราก่อนดีกว่าค่ะ อวัยวะแรกนะคะ อ่า หนึ่งคือสมองนั่นเอง อวัยวะที่สองคือ หัวใจ อวัยวะที่สามนะคะคือปอด อวัยวะที่สี่คือกระเพาะอาหาร และอวัยวะที่ห้าคือลำไส้ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะภายในค่ะ โดยอวัยวะภายในนะคะ หมายถึง อวัยวะของร่างกายที่อยู่ภายในของร่างกาย เช่นอะไรบ้างคะ ไหนตอบกันสิ เช่นสมอง ลำไส้ อ่า ปอดเป็นต้นค่ะ ซึ่งแต่ละอวัยวะเนี่ยในอวัยวะภายในก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราอ่ะจะมาเริ่มเรียนกันนะคะ เดี๋ยวจะรู้แล้วว่าในแต่ละอวัยวะเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาดูที่อวัยวะแรกนะคะ อ่า มีรอยหยักแบบนี้คืออะไรคะ สมองนั่นเองนะ สมองเราอยู่ที่ไหนนะลูก อ่า อยู่ตรงศีรษะนะคะ ทำหน้าที่เกี่ยวกับความคิด ความจำ ทำหน้าที่เกี่ยวกับ ความคิด กับความจำนะคะ กับความจำ รวมทั้งคอยควบคุมระบบต่างๆนะคะ ให้ทำงานได้อย่างปกติด้วยค่ะ อ่า และควบคุม การทำงานของระบบต่างๆนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นอวัยวะที่เราเรียกว่าหัวใจนั่นเอง หัวใจเราอยู่ตรงในส่วนของลำตัวนะ ซึ่งหัวใจนะคะก็จะมีหน้าที่ อ่า ทำหน้าที่ สูบฉีดเลือด อ่า สูบฉีดเลือดนะคะ ให้ เอ่อ ให้กับร่างกายนะ ทำหน้าที่สูบฉีดเลือด ไปทั่วร่างกาย ต่อไปค่ะ คือ อ่า มีสองข้างแบบนี้ แล้วข้างในเนี่ยจะมีเม็ดเล็กๆ เม็ดเล็กๆ เราจะเรียกว่าถุงลมนะคะลูก มีเม็ดเล็กๆ อยู่ข้างในนะ เราเรียกว่าถุงลม ถุงลมเนี่ยจะเป็นตัวหลักเลยนะคะ ที่เกิดการที่แก๊สเนี่ยมันจะมีการแลกเปลี่ยนกันได้ อย่าลืมนะคะ เราจะไปแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยที่ถุงลมนะ ส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นนะคะ ปอดเองก็จะมีทำหน้าที่หลักก็คือทำหน้าที่ แลกเปลี่ยนแก๊ส แลกเปลี่ยนแก๊สนั่นเอง นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร อ่า กระเพาะอาหารอยู่ในช่วงไหนคะ อยู่ในช่วงลำตัวของร่างกายนะคะ ทำหน้าที่ย่อยอาหารค่ะ ทำหน้าที่ ย่อยอาหาร ประเภทโปรตีนค่ะ จะทำหน้าที่ย่อยอาหารเฉพาะประเภทของโปรตีนเท่านั้น นักเรียนอาจจะเอ๊ะแล้วโปรตีนมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาจดเพิ่มกันนะคะ อาหารประเภทโปรตีน เช่น อา อาหารประเภท โปรตีนนะคะ เช่น เนื้อ เนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์นี่ก็จะมีไก่ ยกตัวอย่างนะคะ ปลา หมู เป็นต้นนะคะ เนื้อเราก็จะมีนม นมที่เราดื่มกันตอนเช้าทุกวันเนี่ยค่ะ ก็เป็นโปรตีนนะคะ ต่อไปไข่ เนื้อนมไข่เนี่ยจะเป็นโปรตีนทั้งหมดนะคะ รวมถึงถั่ว ถั่วประเภทต่างๆด้วยนะคะ บางทีเนี่ยสำหรับคนที่เป็นมังสวิรัติใช่ไหม เขาก็จะกินเป็นพวกถั่วอย่างเงี้ยแทนเนื้อสัตว์เยอะ นะคะ เพื่อ ได้โปรตีนได้ปริมาณโปรตีนเท่าๆกันนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนื้อสัตว์กับโปรตีนจากถั่วเนี่ยก็มีกรดอะมิโนนะคะ ก็คือถ้าหนูโตขึ้นหนูจะรู้แล้วว่ามันจะมีหน่วยย่อยของมันเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ระหว่างโปรตีนจากถั่วและเนื้อสัตว์นะคะ แต่ว่าจัดทั้งหมดเนี้ยจัดเป็นอาหารประเภทโปรตีนที่ถูกย่อยได้ในกระเพาะอาหารเช่นเดียวกันนั่นเอง ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอวัยวะถัดไปเลยนะคะ สำหรับอวัยวะภายในต่อไปนะคะ คือลำไส้ ลำไส้เนี่ยจะมีหน้าที่หลักๆก็คือ อ่า ทำหน้าที่ มีเอนไซม์นะคะ ในลำไส้เนี่ยมีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยอาหารเยอะมากเลย เอนไซม์คืออะไร นักเรียนรู้จักไหม เอนไซม์คือน้ำย่อยนั่นเองนะคะ อย่างเช่นในน้ำลายเราก็มีน้ำย่อย ในกระเพาะอาหารเราก็มีน้ำย่อย ในลำไส้เราเองก็มีน้ำย่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในลำไส้ก็จะมีน้ำย่อยที่ทำหน้าที่ย่อยอาหาร และยังไม่พอค่ะ ลำไส้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำหน้าที่คอยดูดซึมสารอาหาร และดูดซึม สารอาหาร เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะ สมมุติว่านักเรียนเมื่อเช้าทานอะไรกันมาคะ ทานอะไรกันมาเอ่ย เราก็ทานเข้าไปปุ๊บ อ่า จากนั้นเนี่ยเริ่มย่อยที่ปากนะคะ และมากระเพาะ และมาที่ลำไส้นะคะ โดยลำไส้เนี่ยส่วนแรกเนี่ยก็จะทำหน้าที่ย่อยนะคะ ส่วนถัดไปก็จะทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารที่เราย่อยมาเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนั่นนะคะ ดูดซึมเข้าไปให้กับร่างกายของเรา ทำให้เรามีพลัง มีกำลังในการที่เรามาเรียนหรือวิ่งเล่นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูอวัยวะถัดไปได้เลยนะคะ อวัยวะถัดไปเนี่ยคือตับนั่นเอง ตับนะคะ อ่า ทำหน้าที่กำจัดสารพิษค่ะ อ่า กำจัดสารพิษ ถ้าเราได้รับสารพิษมาตับเนี่ยจะเป็นตัวที่คอยจะกำจัดสารพิษต่างๆนะคะ หรือเวลาถ้าเราทานยา ก็จะมาทำลายที่ตับเช่นกันค่ะ ถัดไปนะคะคืออวัยวะที่เรียกว่าไต ไตเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายเม็ดถั่ว นักเรียนว่าเหมือนไหมคะ อ่า มีเหมือนเม็ดถั่วสองเม็ดไหม คล้ายๆอยู่เนาะ ไหนใครตอบคุณครูได้ว่าไตทำหน้าที่อะไรคะ ไหนยกมือสิ อ่า ไตจะทำหน้าที่กรองของเสียค่ะ นะไตก็จะทำหน้าที่กรองของเสียนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะมีแบบฝึกทักษะมาให้นักเรียนช่วยกันทำนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ มาดูพร้อมกันค่ะ จงบอกชื่ออวัยวะและระบุหน้าที่อวัยวะภายในให้ถูกต้อง อ่า ให้เราบอกทั้งชื่อและระบุหน้าที่ด้วยนะคะให้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะ คือจะเป็นรูปของ อ่ะ เราโยงนะคะ เราโยงไว้ รูปของสมองนะคะ ทำหน้าที่ ทำหน้าที่อะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดนะคะ คิดและจำด้วยนะคะ เราเขียนว่าความคิดและความจำนะคะ อ่า ความคิดและความจำ และความจำ ถัดไปค่ะ สีแดงๆอันนี้คืออวัยวะอะไรเอ่ย หัวใจนั่นเอง หัวใจนะคะ ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดนะคะ ให้ไปทั่วร่างกายนั่นเองนะคะ ต่อไปอวัยวะถัดไปค่ะ คือ ปอด ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส แลกเปลี่ยนแก๊ส ต่อไป คล้ายตัว เจ แบบนี้คือ กระเพาะอาหาร หน้าที่คือย่อย ย่อยอาหาร ประเภท โปรตีนค่ะ ต่อไปค่ะคือสีเขียวๆคือ อ่ะเดี๋ยวเมื่อสักครู่เรายังไม่ได้โยง อ่ะโยงกระเพาะอาหารก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาโยงเขียวๆค่ะ นี่คือลำไส้นั่นเองนะคะ ลำไส้ทำหน้าที่ย่อย และดูดซึม สารอาหาร ค่ะ ต่อไปนะคะจะมี อ่า รูปนี้คือรูปไต ไตนะคะ ไตทำหน้าที่อะไรเอ่ย อ่า ไตรูปร่างคล้ายเม็ดถั่วของเราก็ทำหน้าที่กรองของเสีย ซึ่งในไตเนี่ยจะไม่ได้วาดไว้ในรูปนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยมันจะอยู่ในชั้นที่อยู่ข้างลึกลงไปอีกนะคะ แต่ให้รู้ว่าเป็นอยู่ในอวัยวะภายในนะคะ ส่วนของลำตัวนั่นเอง ต่อไปค่ะ อันสุดท้ายคือ ตับค่ะ ตับค่ะ ตับทำหน้าที่อะไรเอ่ย อ่า ตับทำหน้าที่ทำลายสารพิษนั่นเองนะคะ ทำลายสารพิษ อ่า คุณครูนะคะก็มีแบบฝึกหัดนะคะ ลองจำลองสถานการณ์มาให้นักเรียนช่วยกันตอบ ให้ระบุชื่ออวัยวะค่ะ ที่ต้องใช้กับกิจกรรมต่อไปนี้นะคะ มาดูรูปแรกกันเลยค่ะ เหมือนเราไหม เหมือนเราตอนอ่านหนังสือเรียนไหมคะ อืม คิด คิด หรือบางทีเราแก้โจทย์ปัญหาใช่ไหม เหมือนเรากำลังคิดข้อนี้ คิด เอ๊ะ ตอบอะไรดีนะ ข้อนี้จะต้องตอบอะไรเนี่ย อ่า กำลังคิดนะคะ มีความรู้สึกว่าใช้ความคิดเยอะมากเลย ดังนั้นเนี่ยกิจกรรมนี้คืออะไรคะ เราใช้ความคิดใช่ไหม เรากำลังแก้โจทย์ปัญหา อ่า แก้โจทย์ปัญหาแล้วกันนะคะ แก้โจทย์ ปัญหา เพราะฉะนั้นอวัยวะภายในที่เราใช้คืออะไรคะ อ่า คือเราต้องใช้ ใช้สมองค่ะ อ่า เราใช้สมองนะในการคิดคำนวณโจทย์ปัญหาต่างๆ ต่อไปนะคะ รูปที่สอง คนเขากำลังทำอะไรอยู่ อ่า วิ่งอยู่ วิ่ง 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 วิ่งแล้ว โอ้โห เลือดสูบฉีดดีมากเลยค่ะ ตรงนี้หัวใจเต้นเร็วมาก อ่า ทีนี้จริงๆแล้วในกิจกรรมนี้มีหลายอวัยวะเลยนะคะ ที่ทำงานร่วมกันเยอะมากๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปที่ อ่า การเต้นหัวใจแล้วกันเนาะ เราเขียนว่ากิจกรรมคือวิ่ง ทำให้ หัวใจ เต้นเร็วในขณะนั้นนะคะ ในขณะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ชื่ออวัยวะก็คือจะเป็นหัวใจนั่นเอง หัวใจก็จะสูบฉีดเลือดได้อย่างดีเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีข้อสอบมาให้นักเรียนลองทำกันด้วยนะคะ อ่า มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อใดจับคู่อวัยวะกับหน้าที่ได้ถูกต้อง อ่ากอไก่ค่ะ ปอดใช้ในการย่อยอาหาร ขอไข่ หัวใจใช้ดูดซึมอาหาร คอควาย สมองใช้ในการคิดและความจำ ตอบข้ออะไรกันดีคะนักเรียน ไหนยกมือตอบสิคะ ถูกต้องค่ะ ตอบข้อคอควาย คือสมองเนี่ยจะใช้ในการคิดและความจำนะคะ เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะคะว่าแต่ละข้อผิดยังไง กอไก่ปอดใช้ในการย่อยอาหารหรือเปล่าคะ ปอดนะคะ ปอดจะทำหน้าที่ อ่า แลกเปลี่ยนแก๊ส ทำหน้าที่ แลกเปลี่ยนแก๊ส แลกเปลี่ยนแก๊ส ขอไข่ หัวใจใช้ดูดซึมอาหารหรือเปล่า อ่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะหัวใจจะทำหน้าที่ ทำหน้าที่อะไรเอ่ย ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดนั่นเอง สูบฉีดเลือด ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอวัยวะภายในไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนนะคะสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ ป.หนึ่ง เล่ม หนึ่ง ของอักษรนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education